พระธาตุขามแก่น เสียงแคนดอกคูณ ศูนย์ร่วมผ้าไหม ร่วมใจผูกเสี่ยว เที่ยวขอนแก่นนครใหญ่ ไดโนเสาร์สิรินธรเน สุดเท่เหรียญทองแลกมวยโอลิมปิก
ท่องเที่ยวทั่วขอนแก่น ชมเสียงแคนและดอกคูณ ผูกเสี่ยวรักเพิ่มพูน ทวีคูณ Like and ปัง
เราจะมาอัปเดตเรื่องราวของการท่องเที่ยวซึ่งตอนนี้กำลังบูมมากๆกระแสของน้องลิซ่าที่ช่วยให้การท่องเที่ยวของเรานั้นกลับมาคึกคักจริงๆเลยนะคะ
วัณโรคปอดและวัณโรคเทียมครับเป็นยังไง
วันนี้มาดูการพยากรณ์อากาศกันแบบยาวๆ สาม เดือนข้างหน้ากรกฎาคมสิงหากันยาจะต้องเตรียมการรับมือกันอย่างไร
ช่อง เก้า ร่วมกับ สามร้อยหกสิบ องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด บริษัทตราแม่ครัวจำกัดเสนอ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับผมเชนทวัฒน์สันเปล่งศิริวัฒน์และดรวิรินทิรานาทองบทรัตน์ใน
สามร้อยหกสิบองศา New Show โชว์ให้ฮอตโชว์ให้รวยโชว์แล้วลุ้นรับความเป็นสุดปังหรือซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตไปด้วยกันนะคะกับโชว์ที่มาจากทั่วประเทศเลยค่ะ
และไม่ว่าจะได้แบบไหนนะครับทางรายการของเราก็จะมีใบประกาศเกียรติคุณครับมอบให้แบบนี้ครับ
นี่คือความภาคภูมิใจจากทางรายการมอบให้กับทุกโชว์ที่มาซ่าแซ่บโชว์ด้วยกันนะคะกรอบเงินสำหรับสุดปังพลังฮอตกรอบทองซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตค่ะและโชว์ของเราในวันนี้จะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวจังหวัดขอนแก่น
ขอนแก่นนี่ดูท่าผมด้วยผมด้วย
ม่วนซื่น
ขอนแก่นไดโนเสาร์ดังครับพี่ปอ
เป็นเมืองไดโนเสาร์นะคะ
ใช่ครับแต่ว่าโชว์ของเราในวันนี้ไม่ได้มีไดโนเสาร์อย่างเดียวจะรวมของดีของจังหวัดขอนแก่นมาอยู่ในโชว์ครับ
ว้าวและแน่นอนต้องลุ้นเชียร์ให้กำลังใจว่าโชว์นี้จะไปถึงซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตหรือไม่นะคะและคนตัดสินก็พร้อมอยู่แล้วค่ะท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยรองศาสตราจารย์ดรธนวัฒน์พลวิชัยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์ก๊อฟครับ
สวัสดีครับต้องบอกว่าวันนี้ม่วนซื่นม่วนซื่นแน่นอนครับเพราะว่าจะไปเที่ยวขอนแก่นกันจัดมาเลยครับ
โอ้โหม่วนซื่นม่วนซื่นนะคะอาจารย์บอกนะคะ
อยากดูโชว์แล้ว
ค่ะไม่รอช้าไปกันเลยค่ะ
ไปพบกับโชว์กันเลยครับกับโชว์แก่นกัลยาในช่วงสามร้อยหกสิบองศาซ่าแซ่บโชว์
ช่วงสามร้อยหกสิบองศาซ่าแซ่บโชว์
พระธาตุขามแก่น เสียงแค้นดอกคูณ ศูนย์ร่วมผ้าไหม ห่วมใจผูกเสี่ยว เที่ยวขอนแก่นนครใหญ่ ไดโนเสาร์สิรินธรเน สุดเทเหรียญทองแลกมวยโอลิมปิก
เมืองดอกคูณเสียงแคนจังหวัดขอนแก่นแดนโสภาพิสมัย ได้รุ่งเรืองเฮืองเด่นก้องไกลของไทยชาวอีสาน เชิญสักการะเด้อท่านพระธาตุขามแก่นคู่บ้านประวัติเดิมดานานคู่บ้านเมืองคำก่อน วันธนานอบน้อมพระธาตุใหญ่เก่าสั้นวัดน้องแวงอารามคนไหลลำมาขอพร เป็นเมืองทำคนย่อยองน้ำใจงามได้เอื้อเฟื้อมิตรไมตรีหลากเหลือว่างามจิตได้อ่อนสอน เมืองแก่นขอนเฮานี่ประเพณีลือเรื่องวัฒนธรรมงามกระเดืองได้ผูกเสี่ยวห่วมใจ เอกลักษณ์ข้าล้ำผ้าไหมงามเฮืองวิไล งามสวัยดอกคูณบานตระการ เด่น แววเสียงพินแคนมนตราแห่งศิลป์ เชิญท่านมาย้อนยิน ทินนี้เมืองขอนแก่น
เมืองขอนแก่นได้ลือเรื่องประเพณีผูกเสียวฝ่ายผูกแขนมัดกลมเกี่ยวคู่เสียวนั่นได้สุขี ให้อยู่ดีปองดองมั่นหักแพ่งกันบ่ถิ่มปอย ฮีดข้องบ้านบ่ด่างพร้อยสืบสานไว้แม่นยังยืน หันมาเบิงทางนี้โรงเรียนดีคนลือสาสถาบันอันล้ำค่าคูเมืองบ้านวานานโดนกัลยาณวัตรดีเหลือล้นสรรสร้างคนเอาใจใส เกียรติก้องงามลับบือไก่คูเมืองไทยประจักษ์ยิ่งคนย่อยองบอนจาเลินสันแล้วพี่น้องเอ่ย
โอ้โห
โอ้โห
สุดยอดจริงๆค่ะต้องแบบม่วนซื่น
ม่วนซื่นม่วนซื่นครับ
จะต้องไปเที่ยวให้ได้เลยนะคะที่จังหวัดขอนแก่นค่ะสามร้อยสิบองศานิวโชว์ขอต้อนรับน้องพลอยน้องฝ้ายน้องวาวาน้องปาร์ตี้น้องปรางน้องข้าวฟ่างน้องเอสน้องจีและก็น้องเต้งจากชุมนุมนาฏศิลป์พื้นเมืองโรงเรียนกัลยาณวัฒน์จังหวัดขอนแก่นสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ
สวย้งามล้ำเลิศมากค่ะ
คือคืนม่วนซื่นม่วนซื่นอาจารย์ก๊อฟครับม่วนซื่นขนาดนี้ขอคำคมวักทองครับ
ใช่แล้ว เชิญค่ะ
ยังม่วนซื่นม่วนซื่นอยู่เลยนะครับ ต้องขอบอกว่าโชว์ชุดนี้ผมอยากจะให้คำคมวักทองอย่างนี้ว่า ท่องเที่ยวทั่วขอนแก่น ชมเสียงแคนและดอกคูณ ผูกเสี่ยวรักเพิ่มพูน ทวีคูณ like and ปัง
โอ้โห
โอ้โห
เขาเรียกว่า กดไลค์ ให้เลย like and ปังเลยนะคะและแน่นอนค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะได้พูดคุยกับน้องๆพร้อมกับคุณครูด้วยนะคะในการกลั่นข้อมูลให้อาจารย์กอล์ฟตัดสินความเป็นซอฟต์พาวเวอร์ค่ะ
like and ปังเลยครับ ครับ พักสักครู่ครับกลับมาช่วงหน้ากับช่วงสามร้อยหกสิบองศาทอล์กโชว์
เดี๋ยวกลับมาค่ะ
ช่วง สามร้อยหกสิบ องศาทอล์กโชว์
เย้กลับเข้าสู่สามร้อยหกสิบองศานิวโชว์และช่วงนี้ช่วงทอล์กโชว์ค่ะเราอยู่กับน้องฝ้ายน้องข้าวฟ่างแล้วก็น้องเต้งตัวแทนเพื่อนๆนะคะ
ครับ
และมาพร้อมกับคุณครูท่านรองผู้อำนวยการโรงเรียนกัลยาณวัฒน์จังหวัดขอนแก่นนะคะคุณครูอัญญรินทร์รุ่งชัยพานิชและคุณครูเอื้อมเดือนถิ่นปัญจาผู้ควบคุมและฝึกซ้อมการแสดงค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวน้องๆที่เหลือจะมารวมตัวกันตอนท้ายนะคะ
ใช่ครับ
และช่วงนี้ช่วงกลั่นข้อมูลให้อาจารย์กอล์ฟตัดสินความเป็นซอฟต์พาวเวอร์เชิญเลยค่ะ
เรามาเริ่มกันเลยนะครับต้องถามเลยว่าจุดเด่นของการแสดงโชว์ชุดนี้คืออะไรครับ
ค่ะจุดเด่นของการแสดงโชว์ชุดนี้นะคะโชว์ชุดนี้ชื่อว่าชุดแก่นกัลยานะคะเป็นชุดการแสดงที่สร้างสรรค์ขึ้นนะคะเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดขอนแก่นค่ะ
ครับ
และการแสดงชุดนี้นะคะก็จะมีรูปแบบของการนำเสนอเรื่องของวัฒนธรรมประเพณีเกี่ยวกับจังหวัดขอนแก่นตามคำขวัญของจังหวัดขอนแก่นเลยค่ะ
ครับ
คำขวัญจังหวัดขอนแก่นว่าอย่างไรเมื่อสักครู่ ตอนน้องตอนที่เริ่มต้นการแสดงเนี่ยเราได้ยินแต่ว่าเป็นสำเนียงของลำนำตอนนี้ฟังสดๆเลยนะคะจากน้องของเรานะคะน้องเต้งเชิญค่ะ
ครับ ใช่ครับ ครับ
พระธาตุขามแก่น เสียงแคนดอกคูณ ศูนย์รวมผ้าไหม ร่วมใจผูกเสี่ยว เที่ยวขอนแก่นนครใหญ่ ไดโนเสาร์สิรินธรเน่ สุดเท่เหรียญทองแรก มวยโอลิมปิกครับ
โอ้โห
โอ้โห
มาครบเลยนะครับ
มาครบนั่นคือจังหวัดขอนแก่นนะคะ
ใช่ครับ
พอเราฟังแบบนี้การแสดง create สร้างสรรค์สิ่งหนึ่งที่สะดุดตาก็คือเรื่องของเครื่องแต่งกาย
ใช่ครับ
เห็นบอกว่าผ้าถุงเป็นลายแคนแก่นคูน แล้วสั่งทอเมื่อต้นเดือนที่แล้ว เพื่อเอามาโชว์วันนี้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
เพื่อรายการโดยเฉพาะเลยเหรอครับ
โอ้โหเพื่อรายการโดย
ใช่ค่ะ
โอ้โหต้องขอชมเลยครับ
เฉพาะเชิญเลยค่ะ
เชิญเลยครับ
น้องพลอยน้องจีค่ะ และเชิญคุณครูบรรยายเลยนะคะ
ค่ะ
อ่า
ค่ะการแสดงชุดนี้นะคะมีแนวคิดมาจากจังหวัดขอนแก่นเลยนะคะโดยเฉพาะเรื่องของการนำเสนอเรื่องของผ้าลายแคนแก่นคูนของจังหวัดขอนแก่นซึ่งเป็นลายผ้าประจำจังหวัดขอนแก่นนะคะในผ้าถุงลายแคนแก่นคูนนี้นะคะเป็นผ้าถุงที่ทางโรงเรียนได้สั่งทอขึ้นเองโดยเฉพาะเลยนะคะจากอำเภอชนบทจังหวัดขอนแก่นนะคะโดย
แล้วท่านผู้ชมสังเกตนะคะอาจารย์ขออีกทีนึงนะคะเนี่ยลายแคนแก่นคูณก็คือมีแคนแคนที่ใช้เป่าจะ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ครับ
อยู่ในลายผ้า
ใช่ค่ะ
มีมีแคนแล้วก็มีดอกคูณด้วยเห็นไหมคะ
ค่ะ
อ่านี่แคนอยู่ตรงนี้นะแล้วก็มีดอกคูณนะคะ เยี่ยมเลยนะคะ
ค่ะ
ขอบ
ขอบคุณมากค่ะสวัสดี
ครับผม ขอบคุณครับ
ค่
ค่ะ
ขอบคุณค
ะ
สวยงาม
รับ
ขอบคุณค่ะ
มากค่ะ ไหนๆก็ไหนๆนะเราฟังเสียงน้องๆอีกสองท่านดีกว่านะคะอ่าวันนี้สาวๆของเรานะคะ
ได้เลยครับ
น้องข้าวฟ่างกับน้องฝ้ายมีความในใจจะมาบอกหน้าจอเอาเชิญน้องฝ้ายก่อนเลยค่ะ
ก็รู้สึกดีใจค่ะ ที่มีโอกาสได้เอานาฏศิลป์พื้นเมืองของพวกเรามาเผยแพร่ในรายการ สามร้อยหกสิบ องศานิวโชว์ค่ะ ขอบคุณรายการนะคะ ขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านค่ะ ที่เอ็นดูและเล็งเห็นความสามารถของพวกเรา ขอบคุณพี่ๆทีมงานทุกคนเลยค่ะ น่ารักมากๆเลย แล้วก็ขอบคุณทั้งคณะทางคณะผู้บริหารค่ะ ที่สนับสนุนพวกเรามาโดยตลอด และได้เอาการแสดงมาทำให้ทุกคนได้เห็นอย่างสวยงามค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
เยี่ยมเลยค่ะขอบคุณค่ะเชิญค่ะ
ยินดีมากค่ะที่ได้เป็น softpower ของจังหวัดขอนแก่นและโรงเรียน และได้รับความไว้วางใจจากหน่วยงานของของขอนแก่นค่ะ ที่ได้สืบสานในการแสดงโชว์ในพิธีต่างๆ หรืองานสำคัญต่างๆ ในขอนแก่นค่ะ
อ๋อและพิธีสำคัญที่น้องบอกก็คือได้ไปร่วมพิธีเปิดใช่ไหมคะเป็นเป็นกีฬาสำคัญระดับชาติเลย
ค่ะ ค่ะเป็นการรับธงรับธงกีฬาเยาวชนของจังหวัดขอนแก่นในปีปีนี้ค่ะ
นั่นก็คือ
ครับ
ที่จะเป็นเจ้าภาพค่ะที่
ครับผม
อ๋อ
กระบี่ค่ะ
ที่จังหวัด
อ่า
การท่องเที่ยวของจังหวัดขอนแก่นได้
กระบี่ อ๋อ เลือกเลือกของเราไป
ได้ให้ ใช่ค่ะโรงเรียนกัลยาณวัฒน์
โอ้โหดีใจด้วย
ค่ะ
มาถึงคำถามนี้เลยครับว่าการแสดงโชว์ชุดนี้จะสร้างแรงบันดาลใจหรือสร้างความเป็น
ค่ะ
softpower ได้ยังไงครับ
ค่ะก่อนอื่นนะคะทางโรงเรียนกัลยาณวัฒน์นะคะต้องขอขอบพระคุณนะคะทางรายการ สามร้อยหกสิบ องศานิวโชว์นะคะที่ได้ให้โอกาสลูกๆนักเรียนได้มาแสดงโชว์ในวันนี้นะคะซึ่งท่านผู้อำนวยการสุรเชษฐ์รูปต่ำท่านได้เล็งเห็นความสำคัญแล้วก็ส่งเสริมนะคะในเรื่องของนักเรียนที่มีความรู้ความสามารถและความถนัดนะคะในด้านนี้โดยเฉพาะเลยเราก็เลยได้นำเสนอในส่วนของความคิดสร้างสรรค์นะคะออกมาเป็นในชุดการแสดงนาฏศิลป์ไทยสร้างสรรค์ชื่อชุดว่าแก่นกัลยานะคะซึ่งแก่นกัลยานั้นเราจะสร้างสรรค์ในเรื่องของชุดเครื่องแบบนะคะที่บ่งบอกถึงความเป็นเอกลักษณ์ของชาวจังหวัดขอนแก่นนั่นก็คือเรื่องของผ้าไหมและก็เรียบเรียงนะคะวัฒนธรรมประเพณีต่างๆนะคะในเรื่องของประเพณีผูกเสี่ยวนะคะถือว่าเป็นเอกลักษณ์และว่าวัฒนธรรมอันดีงามของชาวจังหวัดขอนแก่นมากๆซึ่งสิ่งเหล่านี้สามารถที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจให้กับชาวจังหวัดขอนแก่นได้จากนักท่องเที่ยวที่มีความสนใจนะคะในเรื่องของด้านผ้าไหมแล้วก็เรื่องของวัฒนธรรมการ
ครับ
ก็เรียก
ผูกเสี่ยว
เรียกได้ว่าเป็นเป็นจังหวัดที่มีมนต์เสน่ห์แล้ว
ครับ
ค่ะ
ก็มีของดีเยอะมากๆให้เราได้ไปสัมผัสนะคะ
ใช่ครับ
ใช่
นั่นคือ
อ่า
ค่ะ
การกลั่นข้อมูลทั้งหมดให้อาจารย์ก๊อฟตัดสินค่ะ
อ่าอาจารย์ก๊อฟครับ ต้องขยายคำคมวรรคทอง วิเคราะห์แล้วก็ตัดสินนะครับคำคมวรรคทองที่ว่าท่องเที่ยวทั่วขอนแก่นชมเสียงแคนและดอกคูณ ผูกเสี่ยวรักเพิ่มพูนทวีคูณไลท์แอนปัง ขยายคำคม วิเคราะห์และตัดสินครับ
เชิญค่ะ
คำคมวรรคทองก็บอกชัดนะครับว่านี่คือโชว์ที่จัดมาเฉพาะเพื่อรายการนี้และเชิญทุกคนไปเที่ยวขอนแก่นโดยเอาคำขวัญของเมืองขอนแก่นซึ่งเต็มไปด้วยนะครับสถานที่ท่องเที่ยวและก็สินค้าโอท็อปของเมืองขอนแก่นดังนั้นโชว์ชุดนี้ชัดเจนอยู่แล้วว่าเป็นการเชิญชวนให้ไปเที่ยวเมืองขอนแก่นไปฟังอารยธรรมและวัฒนธรรมของขอนแก่นผ่านเสียงแคนผ่านการชมดอกคูณผ่านการซื้อผ้าไหมและแน่นอนนะครับว่าการที่มีธรรมเนียมผูกเสี่ยวเป็นมิตรเป็นญาติกันนั้นทำให้บรรยากาศของการต้อนรับของเมืองขอนแก่นและดินแดนตะวันออกเฉียงเหนือนั้นเต็มไปด้วยความสุขครับ สิ่งสำคัญมากๆก็คือว่าโชว์ชุดนี้นั้นเน้นให้ขอนแก่นนั้นเป็นเมืองท่องเที่ยวที่เชิญทุกคนเข้ามาในขอนแก่นปกติขอนแก่นเองเป็นจังหวัดที่ใหญ่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือและเป็นจังหวัดที่ใหญ่เป็นศูนย์รวมราชการเป็นเมืองการศึกษาเป็นเมืองธุรกิจ แต่จำนวนนักท่องเที่ยวไม่แพ้จังหวัดไหนๆนะครับเพราะว่ามีนักท่องเที่ยวผู้เยี่ยมเยือนเข้ามาจำนวนหนึ่งล้านคนครับต่อปีและสามารถสร้างรายได้ให้กับจังหวัดขอนแก่นได้ประมาณเกือบหมื่นล้านบาทดังนั้นการที่มีโชว์ที่จะนำไปเป็น softpower ในการส่งเสริมให้คนมาท่องเที่ยวผ่านการแสดงออกว่าสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญมีอะไรบ้างผ่านชุดผ้าไหมและการรำต่างๆที่ออกมาดูงดงามและอยากไปเยี่ยมชมเมืองขอนแก่นดังนั้นโชว์ชุดนี้จัดมาเพื่อรายการนี้เพื่อการท่องเที่ยวโดยเฉพาะทั้งหมดทั้งมวลผมขอตัดสินว่าโชว์ชุดนี้ได้
เอาละค่ะมาร่วมลุ้นกันนะคะเชิญเลยค่ะ
เอาละครับ วิเคราะห์มาขนาดนี้ต้องมาลุ้นไปพร้อมกันว่าจะได้
เชิญเลยค่ะ
สุดปังหรือซุปเปอร์ครับ
นั่นคือสิ่งที่อาจารย์ได้วิเคราะห์แล้วนะคะว่าโชว์ชุดนี้มีการ
เชิญครับ ครับ
create สร้างสรรค์โดยเฉพาะอย่างยิ่งผ้าถุงสวยมากอยากได้เลยนะคะอยากได้จริงๆเพราะว่าสั่งทอ
สวยจริงๆครับ
สั่งทอขึ้นมาสำหรับโชว์ชุดนี้เป็นพิเศษนะคะเยี่ยมมากๆ
ใช่เลยครับอ่าเรามาลุ้นไปพร้อมกันว่าอาจารย์จะตัดสินออกมาแบบไหนนะครับ <laughs>
ทุกคนตื่นเต้นนะคะ
ซุปเปอร์สุดปังพลังฮอต
โอ้โห
โอ
ครับ
้
โอ้โหกรี๊ดกรี๊ดมีกรี๊ดเลยทีเดียว
ได้ซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตไปเลยครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะมอบให้กับท่านรองเลยนะคะ
กรอบทอง
และเราจะพักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้าติดตาม
News Update แล้วก็รักสุขภาพสามร้อยหกสิบองศาครับ
ส่วนในช่วงนี้ร่วมกันภาคภูมิใจกับการแสดงแก่นกัลยาชุมนุมนาฏศิลป์พื้นเมืองโรงเรียนกัลยาณวัฒน์จังหวัดขอนแก่นทุกๆคนซุปเปอร์สุดปัง
ซุปเปอร์สุดปังพลังฮอต
พลังฮอตเดี๋ยวกลับมาค่ะ
ช่วง News Update และรักสุขภาพ สามร้อยหกสิบ องศา
กลับเข้าสู่ สามร้อยหกสิบ องศานิวโชว์ในช่วงนี้ช่วง News Update นะคะ
ครับ
เราจะมาอัปเดตเรื่องราวของการท่องเที่ยว ซึ่งตอนนี้กำลังบูมมากๆ กระแสของน้องลิซ่าได้ช่วยให้การท่องเที่ยวของเรานั้นกลับมาคึกคักจริงๆเลยนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วง
ใช่ครับ
low season ช่วงหน้าฝนใครคิดว่าเที่ยวไม่ได้เที่ยวไม่สะดวกไม่ใช่เลยนะคะ มีเมืองท่องเที่ยวทั่วเมืองไทยรอรับอยู่ เปิดเผยโดยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาพณท่านเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์ค่ะ ท่านได้พูดถึงการปูพรมอีเวนต์ท่องเที่ยว โดยทางคุณฐาปณีเกียรติไพบูลย์ผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย บอกว่าสัญญาณการเติบโตของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวที่ชัดเจนนะคะ ก็ทำให้ททท.เตรียมกระตุ้นการท่องเที่ยวอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะอย่างยิ่งเดือนกรกฎาคมสิงหาคม สุขทันทีที่เที่ยวไทยค่ะ ซึ่งก็จะให้นักท่องเที่ยวมาเติมเต็มด้วยบิ๊กอีเวนต์หลากหลายรูปแบบนะคะ ถ้าเราไล่จังหวัดกันไล่ดูนะคะ จังหวัดภูเก็ตเชียงใหม่ประจวบคีรีขันธ์ระยองพังงาเขามีกิจกรรมดีๆเด่นๆทั้งนั้นเลยตลอดเดือนกรกฎาคมที่จะถึงนี้แล้วค่ะ แล้วก็สิงหาคมด้วยดังนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นช่วงหน้าไหนเที่ยวเมืองไทยสุขใจและก็ช่วยกันกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยนะคะ
ใช่ครับพูดถึงเรื่องการท่องเที่ยวครับพลาดไม่ได้กับสองอย่างนี้ครับ
ใครคะ
ลาบูบูกับน้องหมีเนยครับพี่ปอครับ
อืม อุ้ยถูกใจค่ะ
อ่าตอนนี้น้องลาบูบูนะครับเริ่มภารกิจโปรโมทการท่องเที่ยวแล้วนะครับเริ่มนี่แต่งชุดไทยไปวัดพระแก้วนะครับหลังจากลาบูบูครับเดินทางออกนอกประเทศจีนเป็นครั้งแรกเป้าหมายปลายทางคือมาเยือนประเทศไทยนะครับตามโครงการครับ Welcome Ceremony of Labubu โดยมัสคอตลาบูบูสวมชุดไทยนะครับสัมผัสประสบการณ์การท่องเที่ยวในรูปแบบต่างๆเพื่อเชิญชวนให้พี่น้องชาวจีนเนี่ยได้เดินทางออกมาตามรอยกันนะครับส่วนอีกด้านหนึ่งครับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับเตรียมดึงน้องเนยครับบัตเตอร์แบร์ร่วมโปรโมทการท่องเที่ยวดึงแฟนคลับชาวจีนครับมาเที่ยวไทยส่วนกระแสของบัตเตอร์แบร์หรือน้องหมี หมีน้องเนยเนี่ยมัสคอตหมีเปื้อนรอยยิ้มสัญชาติไทยที่กำลังเป็นไวรัลนะครับครองใจทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติโดยเฉพาะประเทศจีนเป็นอย่างมากโอ้โหเป็นกระแสจริงๆแล้วก็เรียกว่าเชิญชวนนักท่องเที่ยวมาเที่ยวแล้วก็มาหาหมีเนยกันเยอะมากครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ น้องหมีเนยของเรานะคะ ก็น่ารักไม่แพ้ลาบูบูเลย นั่นคือ News Update ค่ะตอนนี้ได้เวลามาตรวจสอบเรื่องราวของสุขภาพนะคะ
ใช่ครับ
วัณโรคปอดและวัณโรคเทียมต่างกันอย่างไรติดตามในรักสุขภาพ สามร้อยหกสิบองศาค่ะ
สามร้อยหกสิบองศาครับ
ช่วงรักสุขภาพ สามร้อยหกสิบ องศา
และนี่คือรักสุขภาพ สามร้อยหกสิบ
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 องศา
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 กับคุณปุ๊พัชรินพรนาทองบอดจรัสสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บพี่ปุ๊ครับ
พี่เชนขาอีกครั้งหนึ่งสิคะหัวข้อของเราในวันนี้
อืม
วัณโรคปอดและวัณโรคเทียมครับเป็นยังไง
อ่าวันนี้จะจะมาให้ความรู้กันนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมานะคะ ล่าสุดก็คือเรื่องของวัณโรคเทียมเมื่อวานเราก็นำเสนอข่าวไป ก็เลยอยากจะมาบอกให้คุณผู้ชมได้เข้าใจนะคะ ว่าเรื่องของวัณโรคกับวัณโรคเทียมเนี่ยคือวันเป็นอย่างไรนะคะ ถ้าพูดถึงแล้วเนี่ยนะคะ เรื่องของตัวเลขผู้ที่ติดเชื้อทั่วโลกนะคะ
อืม
องค์การอนามัยโลกบอกว่ามีผู้ติดเชื้อถึงแสนกว่าคนนะคะ เมื่อปีหกหก
อืม
นะคะปีที่แล้ว
อืม
ครับ
แล้วก็เสียชีวิตถึง หนึ่งหมื่นสองพัน รายเลยทีเดียวนะคะ ถือว่าเป็นตัวเลขที่สูงมากๆ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็คือต้องทำความเข้าใจกันนะคะ ว่าโรคนี้เป็นโรคที่ร้ายแรงที่มีผลต่อปอดค่ะ และไม่เพียงแค่ปอดเท่านั้นนะคะ ถ้าหากว่าบางทีเนี่ยอาจจะไปลงที่กระดูกสันหลังหรือว่าสมองได้ด้วยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ใกล้ชิดใกล้ตัวกับทุกๆคนนะคะ เพราะว่าสามารถแพร่ได้ในการที่เป็นการไอการจามหรือว่าคือมีละอองอากาศละอองเขาเรียกว่าเป็นละอองเล็กๆอยู่ในลอยอยู่ในอากาศนั่นเอง ทีนี้มันจะมาเป็นเรื่องของการที่ว่าถ้าหากว่าเรามีภูมิตกนะคะ มีความเสี่ยงมากๆ เราต้องอย่าให้ตัวเองอ่อนแอค่ะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นแล้วคือจะภูมิตกปุ๊บเนี่ยคือมันเข้ามาทำลายได้เลย
ค่ะ
เพราะว่าเชื้อแบคทีเรียไมโครแบคทีเรียตัวนี้เนี่ยคือแบ่งเป็นสามชนิดด้วยกันนะคะ ชนิดแรกก็คือจะเป็นกลุ่มที่จะทำร้ายเรื่องของคนแล้วก็สัตว์ อย่างที่สองก็คือวัณโรคเทียมืที่เราก็คือได้ติดตามข่าวกัน
อ ม
และอย่างที่สามก็คือเป็นเป็นสาเหตุของโรคเรื้อนนั่นเอง ทีนี้จะมาบอกกันนะคะว่าติดวัณโรคเนี่ยติดได้ไหมแม้ไม่ใกล้ชิดติดได้ค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าทุกอย่างมันล่องลอยอยู่ในอากาศนะคะ ต่อมาก็คือการอยู่ร่วมกับผู้ป่วยวัณโรคเนี่ยอยู่ได้ไหมก็คืออยู่ได้นะคะ
ค่ะ
แต่ต้องป้องกันมีมาตรการโดยเฉพาะถ้าภายในบ้านเรามีคนที่เป็นนะคะ ก็ต้องป้องกันอย่างดีมากๆใส่หน้ากากแบบนี้เป็นต้น
ครับ
แล้วก็มีอีกคำถามหนึ่งก็คือว่า
สวมหน้ากากอนามัยนะคะอย่าลืมนะคะ
ใช่หน้ากากอนามัยค่ะ นอนกับผู้ป่วยวัณโรคจะติดเชื้อไหม บางทีบ้านอยู่ด้วยกันแออัด หายใจรดต้นคอกันเลยนอนด้วยกันแบบนี้ มีโอกาสติดได้ค่ะ เพราะว่าการหาวการพูดคุยทุกอย่างคือมันออกมากับทางอากาศนะคะ
อืม
แล้วก็การดื่มน้ำแก้วเดียวกันก็ไม่ได้ เพราะว่าจะติดได้ทางน้ำลายนั่นเองค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังนะคะ
ถามว่า ใช่ค่ะวัณโรครักษานานไหมนะคะ นานมากๆเลยนะคะ แล้วก็ต้องกินยาแบบต่อเนื่องด้วย
อ่
ครับ
ค่ะ
านั่นก็คือเรื่องดีๆที่คุณปุ๊นำมาฝากนะคะ
ค่ะ
ใช่ครับ
เรายังอยู่ด้วยกันเพื่อตรวจสอบเรื่องสภาพอากาศและสิ่งแวดล้อมค่ะ
พี่แซครอเราอยู่ในช่วง สามร้อยหกสิบองศาซุปตารักโลก
ซุปตารักโลก
สวัสดีครับพบกับผมแซคธนินวัฒน์พัฒนาวิรคุณใน สามร้อยหกสิบ องศาซุปตารักโลกกับเรื่องราวดีๆของโลกและสิ่งแวดล้อมทุกสัปดาห์วันนี้มาดูการพยากรณ์อากาศกันแบบยาวๆ สาม เดือนข้างหน้ากรกฎาคมสิงหากันยาจะต้องเตรียมการรับมือกันอย่างไร กรมอุตุนิยมวิทยารายงานฝนรวมทั่วไทยเดือนกรกฎาคมสิงหาคมและกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ส่วนใหญ่จะใกล้เคียงค่าปกติหรือแปลความง่ายๆว่าฝนจะดียกเว้นในภาคใต้ฝั่งอันดามันฝนจะน้อยกว่าปกติ ห้าเปอร์เซ็นต์ ขณะที่กทมปริมณฑลฝนจะมากกว่าคนอื่นด้วยปริมาณน้ำฝนรวมสูงกว่าค่าปกติ สิบเปอร์เซ็นต์ ครึ่งแรกเดือนกรกฎาคมหลายคนจะยังคงเจอฝนน้อยหรือบางที่อาจเจอฝนทิ้งช่วงที่ลากยาวมาตั้งแต่ปลายเดือนมิถุนายนนะครับแต่หลังจากนั้น สอง เดือนครึ่งถัดไปร่องมรสุมหรือร่องฝนจะกลับมาอยู่ในประเทศไทยและลมมรสุมก็จะมีกำลังแรงขึ้นแถมตลอด สาม เดือนนี้ยังเสี่ยงจะมีพายุหมุนเขตร้อนจากมหาสมุทรแปซิฟิกจ่อเข้าไทยอีกด้วย จึงเตรียมเลยนะครับ สาม เดือนจากนี้จะเข้าสู่ช่วงฝนชุกสุดของฤดูกาลแล้วระวังก็แต่เดือนกรกฎาคมคนที่อยู่ตามขอบประเทศในภาคอีสานภาคกลางและใต้ตอนบนจะมีฝนน้อยกว่าปกติมากแต่พอสิงหาคมสถานการณ์จะคลี่คลายโดยเฉพาะภาคเหนือและอีสานตอนบนฝนจะดีเว้นแต่ภาคใต้ทั้งภาคที่ฝนยังจะต่ำกว่าค่าปกติมาก ทว่าเดือนสุดท้ายกันยายนฝนทางเหนืออีสานจะน้อยลงฝนส่วนใหญ่จะไปตกอยู่ในตอนกลางของประเทศและภาคใต้ทำสถานการณ์ฟ้าฝนภาพรวมดีขึ้นอย่างมากจนถึงอาจจะมีน้ำท่วมเกิดขึ้นได้การทราบข้อมูลล่วงหน้าแบบนี้คุณผู้ชมก็สามารถใช้วางแผนปรับตัวกับอากาศในช่วง สาม เดือนข้างหน้านี้ได้เลยนะครับเพราะความเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศเป็นเรื่องของธรรมชาติเราปรับตัวอยู่ร่วมกันได้มาเรียนรู้รักโลกและสิ่งแวดล้อมไปกับผมนะครับ และนี่คือ สามร้อยสิงศาสุตตาลักโลกสวัสดีครับ
ขอบคุณพี่แซคมากครับ
ค่ะและตอนนี้นะคะเราอยู่กับนักแสดงและคุณครูจากชุมนุมนาฏศิลป์พื้นเมืองโรงเรียนกัลยาณวัฒน์จังหวัดขอนแก่นวันนี้ประสบความสำเร็จได้รับไปซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตทุกคนเก่งมากๆเลยนะคะและเป็นตัวอย่างให้กับทุกโชว์ที่จะมาซ่าแซ่บโชว์ด้วยกันทุกวันจันทร์ถึงพฤหัสบดี
ซุปเปอร์สุดปังพลังฮอต
สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเอ็ดนาฬิกาทางช่องเก้ากดหมายเลข
สามสิบแล้วกลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่ในสามร้อยองศานิวโชว์สวัสดีครับ
สามร้อยสิบองศานิวโชว์ สวัสดีค่ะ